สนับสนุนโดย ยันฮีโคเพนบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายจากเครือโรงพยาบาลยันฮี เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
True Corporation ที่หนึ่งของโลกด้วยคะแนนสูงสุดจาก DJSI
กลับมาช่วงนี้ติดตามสถานการณ์โควิด -19 บ้านเราเมื่อวานนี้ศบครายงานตัวเลขสูงมากเลยนะคะ 5,400 กว่ารายเลยทีเดียว และในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ติดเชื้อไปเฉพาะที่เดียวเลยเนี่ยนะคะสำหรับกรุงเทพเนี่ยกว่า 1,300 รายเลยทีเดียวนะคะ ก็เลยมีความเป็นกังวลนะคะ แล้วก็จับตาโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครว่ายังมีคลัสเตอร์ที่น่าเป็นห่วงนะคะ แล้วก็เฝ้าระวังสูงสุดอยู่ 35 คลัสเตอร์ในพื้นที่ 21 เขตนะคะเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายจริงๆแล้วกรุงเทพมหานครเนี่ยมีมติออกมาว่าจะผ่อนคลายกิจการกิจกรรมอยู่ 5 กิจการ แต่ว่าประมาณทุ่มครึ่งเนี่ยก็ต้องออกมาประกาศนะคะ เพราะศบคให้ชะลอไปก่อนนะคะ โดยจะเริ่ม 1 มิถุนายนนี้ในการชะลอไป 14 วันนะคะ จนถึง 14 มิถุนายน เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะคะ ว่ามีกิจการใดบ้างนะคะ ที่ตอนแรกก็อาจจะได้ผ่อนคลายกันแล้ว แต่สุดท้ายแล้วยังต้องชะลอไปก่อนนะคะในช่วงบ่ายเมื่อวานค่ะที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานครมีมติพิจารณาผ่อนปรนมาตรการสำหรับสถานประกอบการ 5 ประเภทค่ะ